สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ ผมบ่าวโจสิพาไปเที่ยว เบิ่งเบิ่งสุสาน ใจกลางเมืองญี่ปุ่นนะครับ เขาว่าเป็นสุสานที่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวจั่งใดไปติดตามกันนะครับ ตามไปนะครับ ทางไปนะครับ จะเดินลัดเลาะไปตามนี้นะครับ นี่เมืองหลวงนะครับ ใจกลางโตเกียวนะครับ อยู่ใกล้ๆชิบูย่าเองนะ ครับ
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.
นี่เป็นอุโมงค์
I surround my soul with the positivity.
แล่นนะครับ
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
ที่อยู่กลางนะครับ นี่สะพานลอย
These days I don't worry about much. I think we should have some more fun.
เดี๋ยว พาเดินไปตรง ไปนี่
I still dream about the days when we were young.
เป็น สุสานนะครับ สุสานที่ใหญ่
I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah.
ที่สุดใน โตเกียวเลยนะครับ
Oh, oh, oh.
เดี๋ยวพาไปลัดเลาะเบิ่งนะครับ นี่ครับ
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go.
ทางลง เป็นสะพาน ลอย
So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
ข้างล่างนะครับ เป็นป่า ที่
Breathe slow, baby, yeah.
เมืองนะครับ
Ooh.
ใกล้กับ การ ลอยที่
We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow.
เขาที่สร้างคู่กันเลยนะ ครับ ตามไปนำกันนะครับ
We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow.
ทางทาง แล้วแล้วก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับเป็นสุสาน ที่ ฝังกระดูก ของบรรพบุรุษ คนประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นสุสานที่ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ อยู่ ใจกลางเมืองหลวงนะครับ นี่นะครับ ช่วงเดือน แปดนะครับ เขาจะมาไหว้วันบรรพบุรุษกันนะครับ นี่นะครับ จั่งใดเดี๋ยวผมสิพาเขาลงเขาไปเบิ่งข้างล่างนะครับ บ่รู้ว่าเขาปิดบ่มื้อนี้ นี่นะครับ แต่ละตระกูลแต่ละ ประวัติของคน เขาสิเขียนใส่ไว้ในนี้นะครับ ตั้งแต่ปู่สังกะสายาสังกะสีนะครับบรรพบุรุษของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้มีฝั่งเดียวนะครับสองฝั่งทางเลยนะครับ ผู้ใดย่างมาย่ำขึ้นนี่ร้อนนะครับเดี๋ยวนี้ นี่นะครับ อากงอาม่าของทุกๆคนก็อยู่นี่แหละครับ ของคนญี่ปุ่น หมดเวลาก็ต้องมาไหว้มาทำความสะอาดกันนะครับ นี่ครับเต็มไปด้วยผีนะครับบริเวณนี้ นี่ครับ เป็นสุสานที่ใหญ่เลยนะครับ บ่ได้มีแค่นี้นะครับเป็นพื้นที่ประมาณ เกือบ สิบไร่แล้วมั้งครับ แต่เป็นถนนผ่ากลางนะครับฝั่งทางนู้นก็มีนะครับ สองฝั่งทางเลยนะครับ แต่ก็มีคนคอยดูแลคนทำความสะอาดอยู่นะครับ มื้อนี้พามาชมมาเที่ยวเบิ่งผีนะครับสุสานนะครับ แต่ก็คงความสวยงามนะครับสลับกันไป ผมว่ามันก็บ่น่ากลัวปานใดนะครับ มันก็น่า อยู่มันก็คล้ายๆตึกอิหยังธรรมดานี่นะครับ ในความรู้สึกของผมนะผมบ่ได้คิดว่ามันน่ากลัวนะ นี่นะครับผมเข้ามาข้างในแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ละศาลเจ้าแต่ละบรรพบุรุษนะครับ จะเฮ็ดแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่คนมีเงินกับคนบ่มีเงินนะครับ แล้วแต่คนรวยกับคนบ่รวย เขาสิเฮ็ดแตกต่างกันไปแบบนี้แหละครับ รวยก็เฮ็ดใหญ่เฮ็ดงามนะครับ จนก็เฮ็ดน้อยๆแน่ๆไป ก็คือกันกับบ้านเรานะครับ มีจนมีรวย มีเฮ็ดใหญ่เฮ็ดน้อย มื้อนี้พามาเบิ่งสุสานนะครับสุสานของประเทศญี่ปุ่นที่ใหญ่ ใจกลางเมืองหลวงนะครับ นี่ครับ อยู่ท่ามกลางผีหลอกนะครับมื้อนี้ ทั้งสองฝั่งทางของผมนะครับ นี่นะครับ เป็นตาย้านบ่พี่น้องเอ้ย มีแต่หลุมฝังศพนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ พี่น้องว่าเป็นตาย้านบ่ มีแต่กลิ่นหอมดอกไม้หอม ธูปหอมเทียนนะครับ ถ่ายไปนำกับขนลุกไปนำนะครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีส่ำนี้นะครับมี พื้นที่หลายมากนะครับพื้นที่กว้างมาก นะครับอันนี้กำลังใหม่ๆอยู่ครับนี่ อันนี้กำลังใหม่ๆเลย ครับ ตกใจ บางเที่ยวก็ตกใจนะครับ นี่นะครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับพามาเที่ยวเบิ่ง สุสาน แบบบรรพบุรุษของประเทศญี่ปุ่น เขาเจ้า เสียมากองไว้แถวนี้แหล้วครับ วันนี้พามาอยู่นำผีนะครับ ผีหลายนะครับผีหลายแถวนี้ จังสี่ครับจังสี่จังสี่ เป็นยังไงพี่น้อง มื้อนี้ผมพามาเบิ่งปราสาทญี่ปุ่นนะครับใจกลางเมืองหลวงนะครับ มี หลุมเป็นล้านๆแสนๆหลุมนะครับ นี่นะครับ เต็มไปด้วย บรรพบุรุษอากงอามานะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ทุกซอกทุกซอยที่ผมจะเดินไปนะครับเนี่ย ทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับ จัดสรรวนอยู่ครับยิ่งกว่าบ้านนะครับ นี่ครับ แล้วแต่คนมีฐานะกับคนบ่มีฐานะนะครับเขาก็จะจะเฮ็ดแตกต่างกันไปนะครับแต่ละวัง แต่ละหลุม นะครับ ถึงเวลาไหว้บรรพบุรุษก็ต้องมาไหว้นะครับ นะครับ นะครับข้างหลังผมแม่นหมดเลยนะครับ มีแต่ หลุมฝังศพนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่มากนะครับ ปราสาทตรงนี้ ของคนรวยก็เฮ็ดอันใหญ่นะครับของคนจนก็อันน้อยปลูกต้นไม้ต้นหยังไป อันนี้ใหม่ๆอยู่นะครับนี่ อันนั้นใหญ่นะครับ นี่นะครับ เบิ่งความสวยงามนะครับผมว่าเป็นความสวยงามนะครับ บ่ได้น่ากลัวเลยนะครับแต่ว่ายามมื้อคืนก็หลอนนะครับ <laughs> ยามมื้อคืนนี่สิหลอนนะครับนี่ยามเว็นนะครับผมก็เลยบ่หลอนครับ นี่ครับ พี่น้องพี่น้องเบิ่งเลย คิดว่าเป็นจั่งใดครับคิดว่างามหรือคิดว่าเป็นตาย้าน คอมเมนต์มาเด้อครับ นี่ครับผมพาย่าง เข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่นะครับบางคนนี่มีรูปปั้นพร้อมนะครับ พี่น้องคิดว่าหลอนหรือว่าคิดว่า จั่งใดคันมาคนเดียว อันใหญ่นี่สิสำสำหรับคนรวยนะมั้งครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆเลยครับ พี่น้องคิดว่าเป็นตาย้านหรือคิดว่า น่ากลัวบ่ แต่ว่ายามคืนเงียบนะครับบริเวณนี้แถวนี้แต่ขนาดยามเว็นยังเงียบนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ แต่ก็สวยงามนะครับ ประดับประดาไปด้วยหินอ่อน ผมว่าเป็นความสวยงามนะครับ บ่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับแต่ว่า ยามมื้อคืนก็น่ากลัวครับ พี่น้องคิดว่าจั่งใด คิดว่าอยากมาเที่ยวบ่มาเบิ่ง คันมาเที่ยวญี่ปุ่นมาชมได้นะครับนี่ครับบ่ไกลจากชิบูย่าปานใดครับ ย่างจากชิบูย่าประมาณห้าร้อยเมตรถึงเกือบเกือบกิโลหนึ่งว่ะ คันผมจำบ่ผิดนะครับ นี่ครับ ทุกๆปีต้องมาทำความสะอาดนะครับ ก็เหมือนบ้านเฮาช่วงสงกรานต์นะครับ ต้องมาสรงกระดูกมาหยัง ญี่ปุ่นคือกันนะครับ ท่ามกลางความสงบก็ต้องมีดอกไม้สวยงามนะครับ ดอกซากุระนะครับ มันคงความสวยงามไว้เสมอสำหรับประเทศญี่ปุ่น นี่ครับ เนื้อที่สองฝั่งทางเลยนะครับ ที่ผมย่างมานี่ยังบ่ทันได้ครึ่งเลยนะครับ นี่ครับเป็นจั่งใดครับ คันมักท่องเที่ยวมักเบิ่งมักหยังก็ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเที่ยวไปเลาะหาเบิ่งไสแหน่ในประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวผมมีโอกาสผมว่าง ผมก็สิพาไปแถวภูเขาไฟฟูจิไปสวนแอปเปิลไปหยังนะครับ สิพาไปนะครับ ติดตามนะครับ กดติดตามไว้นะครับ นี่นะครับ สองฝั่งทางเลยนะครับ เต็มไปด้วยอัฐกระดูกอัฐหยังทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ เป็นของบรรพบุรุษของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผู้ใดมาประเทศญี่ปุ่นก็มาแวะมาชมได้นะครับ มาเที่ยวได้นะครับ เปิดให้ท่องเที่ยวได้นะครับ มีนักท่องเที่ยวมาหลายนะครับ นี่ครับซากุระต้นนี้นะครับ สุดยอดนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามบ่าวโจ้เด้อครับ อยู่เยแปนคือเก่า คือสิบ่ได้กลับง่ายดอกประเทศไทยอะ อยู่นี่จักสิบปีก่อน คลิปน้องคลิปหน้านี้สิพาไปเที่ยวไสไปเลาะไสก็ค่อยว่ากันนะครับ อาจสิบ่ค่อยมีสาระจักหน่อย แต่ว่าก็เออพาไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ อาจจะบ่มีแฟนญี่ปุ่นนะครับ บ่มีคนแนะนำว่าเออจั่งซั้นจั่งซี้ บางทีก็เว้าบ่ทันเก่งนำ จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้พาเที่ยว สุสานประเทศญี่ปุ่นก็จะขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ไว้คลิปหน้าจั่งพ้อกันนะครับ สวัสดีครับ ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยหลายๆด้วยครับ กิริยาท่าทางบ่เรียบร้อย ก็ขออภัยไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับ ตรงนี้ก็บ๊ายบาย สุผู้สุคน